สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินพบัณฑิตครับ SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี โฉมนี้เป็นโฉม ซี เก้า ครับ แต่ว่าเครื่องนี้เจ๋งกว่าฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หก สูบ Direct Injection Turbo นะครับ SANY เขาก็มีทั้ง ซี เก้า ซี สิบ เครื่องยนต์ สี่ สูบ แล้วก็ หก สูบให้เลือกกันนะครับส่วนคันที่อยู่ข้างหลังนะครับ นู่นครับ ไกลๆหน่อยนึง ตัวนั้นคือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ในรุ่นที่ สิบ เราจะเรียกรุ่นนี้ว่า เอ ซี อี รุ่น สิบ ก็ได้ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ต่างกันพอสมควร ไล่มาตั้งแต่ตัวนี้แหละฮะท่านผู้ชม ใหญ่ๆข้างหน้าเลย มือบุ้งกีครับ ตัวรุ่นที่ เก้า นะครับท่านผู้ชม บุ้งกีเขา หนึ่ง คิวฮะส่วนตัวรุ่น สิบ บุ้งกี ศูนย์จุดเก้าสาม ต่างกันอยู่ เจ็ดสิบ ลิตร เอาครับ คงจะไม่มีปัญหาหรอกสำหรับการตักดินนะ บั้นท้ายก็ต่างกันครับ การดีไซน์ ตัวกรองก็ต่างกันนะครับ ส่วนระบบในการขับก็ต่างกันเหมือนกัน แต่สิ่งที่ไม่ต่างกันนั่นก็คือในเรื่องของพละกำลังแรงขุด แล้วก็ช่วงล่างฮะช่วงล่างเป็นแบบ แอล ซี Heavy Duty ครับผู้ชม ให้โรลเลอร์มาทั้งหมดอยู่ แปด ตัวด้วยกัน น้ำหนักเท่ากันนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตัน โอ้โห <laughs> เอาครับ เร่งเครื่องขึ้นมาครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดแปด นะครับ สำหรับแรงม้าของเขา สับสนกันนิดนึงฮะ ถ้าเป็นรุ่น สิบ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสอง ตัวเลขเดียวกันนะครับ ใส่ตำแหน่งผิดนี่คือผิดหมดเลยมาครับกับ เอฟ เอ็ม แปด เจ สองร้อยหกสิบ แรงม้า ฮีโน่ วิกเตอร์นะท่านผู้ชม งานสำหรับบ่อดินนะ วิ่งไม่ไกล แต่ว่าแรงดีพอได้ฮะ แต่งซิ่งนะครับสำหรับ ซี เก้า ดูคาดหัวก่อน คาดไฟมาทั้งหมดอยู่ สี่ แถวด้วยกันเครื่องมิตซู หก สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดแปด ทำงานร่วมกันกับปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี เสียงเครื่องคำรามใช้ได้ครับ โอ้ มีแอบเอาฟันแหลมมาด้วยสองฟัน <laughs> โอ้ ไม่ใช่สิ ฟันมันหักหรือเปล่า <laughs> ปะ มาฟังเสียงคำรามของตัวเครื่องครับ คันนี้ไม่มี line piping นะฮะ สี่โหมดมาตรฐานการขับเคลื่อนจากโรงงานครับ เริ่มตั้งแต่โหมด S ถ้าเป็นรุ่น สิบ นี่เขาจะมีโหมด E นะครับ รุ่นใหม่รถขุดจะมีโหมด E ก็หมายถึงว่าโหมดประหยัด Economy ฮะ ตัวนี้เริ่มต้นที่โหมด S นะครับ ขยับโหมดต่อไปก็เป็นโหมด L ฮะ โหมด L นี่คือเอาไว้แต่ง slope ขอบ คันนี้ได้ใช้แน่นอน เอาไว้หมุนในที่แคบนะฮะ เอาไว้ยกของยกท่อ นี่คือประโยชน์ของโหมด L ครับ การเคลื่อนที่ของ boom arm แล้วก็ตัว L ช้าฮะ โหมดต่อไปครับ เป็นโหมด H หมายถึงโหมด Heavy Duty ครับ High Power ตัวนี้แหละ เป็นโหมดที่เอาไว้ต่อสู้สำหรับอุปสรรคที่มันเจาะไม่เข้าขุดไม่ไป ต้องเปิดโหมดนี้ครับ โหมดสุดท้ายครับ เป็นโหมด B ต้องต่อร่วมกับอุปกรณ์ต่อเพิ่มมาก็คือ line piping แต่คันนี้ไม่มีสายลายมาให้ ไม่น่าจะได้ใช้ แต่ก็ไม่แน่ในอนาคตเผื่อเจองานฮะ ต่อร่วมเข้ามาก็วางระบบไปใช้ได้เหมือนกัน รุ่น เก้า ราคาถูกกว่ารุ่น สิบ อยู่แสนหนึ่งครับ ราคาเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณราวๆ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทประมาณนี้ ถ้ารุ่น สิบ ก็ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท แต่ว่าคันนี้ดาวแพงกว่านะ ดาวประมาณสามล้านเจ็ดอ่ะสามแสนเจ็ดฮะ ประทานโทษนะ ตัวเลขนี่ผิดพลาดนี่ สื่อความหมายคลาดกันหมดเลยนะ ไปไปดูแรงเดิมครับ ของวิกเตอร์ สองหกศูนย์ วันนี้วิ่งคันเดียวฮะ เฟี้ยวทุกรอบเลยโชเฟอร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นนักขับมือหนึ่งนะครับ ยังฮะยังไม่เจอท่ายากสำหรับวันนี้ ดินแห้งๆวิ่งง่ายๆสบายๆ โอ้โห ถึงฝั่งแล้วครับ <laughs> นานพอสมควร เอาครับ ไม่มีรถเข้ามาครับ เราก็มาดูกันแบ็คโฮกันตอนนี้แหละ จริงๆ SANY ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มที่จะเป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะครับ หลายคนก็ยังสงสัยอยู่ เอ๊ะ เขามาเพียงแค่ราคาหรือเปล่า ณ วันนี้ครับ ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งเรียบร้อยฮะ สิ่งที่หลายคนเป็นห่วง สิ่งที่หลายคนยังสับสนอยู่ เขาก็สามารถที่จะก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคตรงนี้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริการนะครับ และก็ในเรื่องของหัวใจหลักที่เอามาทำเป็นรถแมคโครนะฮะ ตัวเครื่องยนต์ครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ระดับโลกฮะ มิตซูบิชิครับ ส่วนตัวปั๊มนี่ก็แน่นอนฮะ หลายคนให้การยอมรับครับ คาวาซากิ เค สาม บี ช่วงล่างของเขานี่ได้พันธมิตรจากค่ายญี่ปุ่นนะครับ ตัวเดินใช้ของคายาบ้าผู้ชม หลายสิ่งหลายอย่างฮะ มีแต่แบรนด์ระดับโลกเลย แต่ว่าการประกอบนี่ประกอบที่จีน นั่งเรือเข้ามา ก็เป็นรถขุดอีกค่ายหนึ่งที่กำลังมาแรงอ่ะ เราคงต้องร่ำลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ รุ่น สิบ กับรุ่น เก้า แตกต่างกันพอสมควร บั้นท้ายของเขา รุ่น อ่า รุ่น เก้า บั้นท้ายเป็นสี สีเทาๆนะฮะ ส่วนรุ่น สิบ ครับ บั้นท้ายเป็นสีดำฮะ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษที่เขียนว่า SANY บุงกี หนึ่ง คิว กับ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ เครื่องยนต์ หก สูบ ในค่ายมิตซูบิชิเหมือนกัน หก สูบ สี่ สูบครับ แรงม้าก็ต่างกันอยู่พอสมควรเอาครับ นี่เป็นเพียงข้อมูลเริ่มต้นคร่าวๆนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นฮะ สนอกสนใจครับ โทรเช็ค โทรสอบถามไปยังทางบริษัท แล้วก็ทางเซลล์ใกล้บ้านท่านเลยนะครับ SANY ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามไปแล้วครับผม สวัสดีครับ